อีควาย
ไปได้ไง
ตึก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 
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 27 ครับผม เรียกได้ว่าดีใจจนเนื้อเต้นเลยนะครับที่จะได้ดูเป็นต่อ EP ที่ 27 แล้วนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราคาดหวังและก็เฝ้ารอมานานคือสาวๆ BKL เนี่ยควรจะมีบทให้เธอได้เล่นกันบ้างแล้วนะฮะก็บ่นกันมาหลาย EP เลยนะฮะจนบัดนี้ทางผู้จัดนะครับก็ได้ให้บทกับสาวๆใน EP นี้แล้วละครับเราดูบทแล้วเนี่ยโหเต็มที่กันอย่างแน่นอนครับผมนั่นอาจจะเป็นผลจากการที่พวกเราได้มีโอกาสไซโครกันนะฮะ <laughs> บ่นกันสุดๆเลยฮะสาวๆมาตั้งนานแต่ว่าไม่มีโอกาสมีบทเลยครั้งนี้มีแล้วนะและการไซโครของเราก็น่าจะเป็นผลครับผมยังไงแฟนเป็นต่ออยากให้เป็นแบบไหนยังไงก็คุยกันมาในคอมเมนต์ได้เลยครับผมเอาละครับรายการแกะตัวอย่างนะฮะเราจะนำตัวอย่างของเป็นต่อมาแกะแค่เกาประเด็นเดาทางดูซิว่าฉายจริงแล้วจะเป็นยังไงครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
นี่สาวๆเมียพี่อู๊ดเขาจะทำบราวนี่ขายพี่อู๊ดเอามาให้ลองชิมมาดูซิอร่อยไหม พี่อู๊ดคะ
เรื่องราวมันมีอยู่ว่านะครับพี่ซินดี้เนี่ยเอาบราวนี่ของพี่ลูกน้ำที่ลองทำเพื่อจะขายฮะมาให้ทุกคนได้กินแล้วก็หลายคนเลยนะทั้งสามสาว BKL นะฮะหรือแม้กระทั่งพี่ทิพย์ก็ได้กินด้วยแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีคนอื่นได้กินนะแล้วก็พี่อู๊ดเนี่ยพอรู้ว่ามีคนกินแล้วอร่อยกับตกใจมันอาจจะเป็นจังหวะของการตัดต่อก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้กันแต่พอกินแล้วเนี่ยสาวๆก็ป่วงฮะ
โอ้แข้งลงไปหน่อยเก้าอี้มันสูง
ฉันไม่กล้าบอกอีกอบ
อีควาย
ไปได้ไง
ตึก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 
เริ่มหลอนนะฮะเริ่มเหวอครับไม่รู้ว่าบราวนี่นี่ผสมอะไรกันแน่นะฮะทำไมทั้งเหวอทั้งหลอนขนาดนั้นแล้วที่สำคัญก็คือพี่อู๊ดเนี่ยแกตกใจอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับผมแน่นอนครับช่วงนี้ใบกระท่อมแล้วก็ใบกัญชาหรือต้นกัญชาเนี่ยมันถูกกฎหมายแล้วนะฮะเมื่อถูกกฎหมายแล้วก็มีคนเริ่มที่จะใช้คำว่าเสพได้ไหมหรือว่ากินหรือว่าอาจจะอะไรก็ตามนั่นแหละเอาไปผสมกับเอาห้องอาหารหรือแม้กระทั่งขนมที่ <laughs> นี่แหละครับที่สาวๆได้กินไปสุดท้ายไม่รู้ว่าเป็นกระท่อมหรือใบกัญชาหรือทั้งสองอันปนกันก็ไม่รู้นะฮะแต่สาวๆเนี่ยก็เหวอเลยเหวอเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากที่ผู้ที่ผลิตเนี่ยหรือว่าพี่ลูกน้ำเนี่ยใส่เยอะเกินไปนะฮะเกินขนาดจนทำให้สาวๆเนี่ยกินเข้าไปก็พากันเหวอกันหมดทุกคนครับผม
ทุกคนบอกว่าบราวนี่ของพี่ลูกน้ำอร่อยมาก
แล้วที่พี่อู๊ดตกใจเนี่ยเพราะว่าพี่อู๊ดตกใจไม่คิดว่าจะมีคนมากินนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดในการทำนะฮะเพราะว่าอาจจะใส่ผงกัญชามากเกินไปเตลิดลืมหรือว่ามีคนไปทำหกใส่อะไรอย่างเงี้ยพี่อู๊ดแกก็เลยตกใจว่าเอากินไปแล้วเหรอสุดท้ายสาวๆก็เลยเหวออย่างที่เห็นนั่นแหละครับนั่นก็เป็นการเดาทางของเรานะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับฉากนี้ก็คอมเมนต์ไว้ครับผม
ขอ add ไลน์น้องแต้วได้ไหมครับ
เธอไม่ได้เลยจีบผู้หญิงตลอดเนี่ยฮะ
พี่จีบน้องเขาอะจีบแก้เซ็งเฉยๆ
ส่วนอีกฉากหนึ่งฮะเป็นเรื่องราวของเจมินกับพี่ยมพี่ยมเนี่ยไปจีบสาวครับแล้วเจมินก็เลยต่อว่าพี่ยมฮะสุดท้ายมีหนุ่มหล่อเข้ามาเจมินก็เลยจีบบ้างครับ
เชิญเลยครับ
ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะจีบผู้ชายแก้เซ็งบ้าง
พี่หมอนครับเตรียมตัวฉลองได้เลยงานนี้อีเจ๊มีผัวใหม่แน่นอน
ทีนี้ผมคิดว่าคงจะแข่งกันจีบแล้วนะแต่สถานการณ์นี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะดีนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าพี่ยมเนี่ยยังมีแผลเรื่องน้องขุนอยู่นะฮะคือพี่ยมเนี่ยมีลูกเป็นน้องขุนกับน้องปูนะอันนี้เนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าจะปูไปสู่การเลิกลากันของพี่ยมกับเจมินหรือเปล่านะครับแต่พูดจริงๆนะฮะไม่อยากให้คู่นี้เลิกกันนะหรือว่าเลิกกันก็ดีไม่รู้ละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแต่ว่าถ้าเลิกกันแล้วยังมาจู้จี้จ้อแจ๊กันอยู่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้โอเคอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเลิกกันแล้วเลิกกันเลยเนี่ยโอ้ไม่ work นะฮะหรือเลิกกันแล้วอีกคนหนึ่งก็ไปมีแฟนมีสามีใหม่มีภรรยาใหม่อันนี้ก็ดูไม่ค่อยน่าดูต่อนะฮะดังนั้นก็เลิกเลิกรักๆก็โอเคกว่านะครับผมจุดสังเกตนะครับตอนนี้พี่ต่อไม่มานะแล้วก็เชื่อว่าใน EP นี้พี่ต่อน่าจะหายไปนะครับน่าจะไม่อยู่นะก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปกันเรื่อยๆแหละครับจนกว่าจะถึงจุด EP ที่แบบพีคจริงๆนะพีคจริงๆก็คือคนตายหรืออะไรแต่งงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละถึงจะมารวมตัวกันแบบพร้อมๆกันเนาะก็โอเคนะครับเราก็เข้าใจนะถ้าเกิดว่ามารวมกันเยอะก็มันใช้เงินเยอะนะฮะอ่ะไม่เป็นไรขอให้ทำออกมาให้เราได้ดูแล้วกันนะครับผมเอาละครับการแกะตัวอย่างใน EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.